อย่างว่าน้องคนมันจนอ่ะ คนมันจนมันก็ต้อง เนี่ยครับ เป็นโจรสักวันหนึ่งคงจะไม่เป็นไรละมั้ง แล้วอะไรก็ยิงกันให้เพียบเลยนะ โอ้ย What the hell เอาปืนมานี่ โอ้ปืน เฮ้ย ใครยิงอ่ะ แกใช่ไหมไอ้ตำรวจ ปิ้ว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 แตก เจ็บ ตายซะ ปิ้วปิ้ว มา เฮ้ยอะไรอะไร เอาปิ้วปิ้ว ออกมา แกจะหนีไปไหน หนีไปไหนหยุด หยุดให้ หยุดให้ฉันยิงอยู่นี่นะ ปิ้วปิ้ว เฮ้ย แกเห็นแล้วเหรอ ตายซะ ไปดีกว่า เฮ้ยเสียงใครเสียงใครกรีด แกใช่ไหม หนีไปไหนฉันไม่ให้หนีเว้ย หนีเหรอหนีเหรอ โจรแกก็เห็นเหมือนกันใช่ไหม ขับรถ เอาไป บายบาย เฮ้ยใครอะ ว้าย เจ็บเลย แกเน็ตปิงใช่ไหม หยุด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  หยุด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  เห็นเนาะ เอาไว้ไม่ได้แล้ว หนีไปไหน เอออะไรอะไรอะไรเราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันเข้าใจนะ เออ ขึ้นรถได้ไหม ต่อยเลย ไง ออกไป ตรู แกตำรวจ โจ้ชน โอ้ ไหน เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ยผู้รักมันใส่เอ้ย ปะ บ่มีอะไรบ่มีอะไร เออ ใช่รถย่องเท แต่ว่าไอ้รถหรูนั่นไปไหนหรอวะโอ๊ย หลบไปซะ มันจะเป็นโจรเกมมาห้ามฉัน โอ้ตูม ได้ ได้อะไร ไปไหนฟิว ไหนไหน หยุดนะเว้ย หยุดนี่คือการปล้น ไหนวะเนี่ย ฉันบอกให้หยุดไง เออ เดี๋ยว นี่คือรถอะไรเนี่ย โอ้ยเจ็บเจ็บว้า โอ้ยต้องมาเกิดไหม ปืนหายหมดเลย ไปหาต่อยดีกว่า เดี๋ยวก็แบบตึงดูดูตุน มา ดูโทรศัพท์ดีกว่า โอ้โห เอ้ยนั่นมันรถตำรวจนี่นะ โอ้ตำรวจมันจะเป็นของฉันภายใน2 วินาทีนี้ ตำรวจเหรอ ออกไปดิตำรวจ ออกไป นี่ หยุดนะ ไปแล้วเนอะ อยากให้ฉันกลับไปขนาดนั้นเลยเหรอ ได้สิถ้านายอยากให้ฉันกลับไปเออ อะไรเนี่ยเพื่อน ชนเลย เออเออเออ อืม โอ๊ย เอ้ยเอ้ยโดนฉันนะเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เออ ชนเลย เออ เอ้ย เอ้ย ตำรวจ เอีย อืม อืม ถอยถอยถอย มา อืม นี่รถใกล้ๆพังแล้ว โอ้ ตาย เจ้าหน้าที่ตำรวจ ฆ่าคุณ โอ้ ไม่รอเลย อุ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ย เดี๋ยวไป Skibidi รอบดอบ Skibidi เย่เช็ดไม่ไหว ไหน ไรสาระอ่ะ รถ อืม เออบรึนบรึน อืม เออชนเลย เออ รถสีนี่คือฟอร์ดเรนเจอร์น่ะ อี อี เออ มาเท่มากใช่ไหม อืม เป็นไงเป็นไง ปืน เสร็จ รถ อะไรเนี่ย นี่ชนเลย เออ เจ็บจริงๆ ออกมาซะ ไม่เป็นไรรถคันนี้ก็ได้ ออกไปซะ อายนะใช่ไหม อะไรอะไร อืม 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 ไป อืม โอ้ โอ้ ได้ โอ้ โย อืมรถ แกง จะแรงได้ยังไงถ้าไม่มี เธอ แจมกำมัมกันเลยทีเดียวค่ะฟู ดู ถอยหลัง เดี๋ยว เงี้ยเงี้ย เงี้ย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  เงี้ย เงี้ย อืม อืม โอ้ ไอ้รถกิ้งเลย รถคว่ำ เฮ้ย ดูเหยื่อไว้ ฟิว แค่เนี้ย โอ้ รถคันใหม่ของเรา เป็นวัยรุ่นไฟเอ็มไปเลย ชิ่งเลย เป็นไร เป็นไร อืม ทำลายเมืองนี้กันซะ ระเบิดกระจุย เฮ้ย เบรก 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 นั่นลูกซองใช่ไหม เยี่ยมเลย เก็บลูกซองได้ ได้มาปุ๊บ ไอ้ ยิงนะ จะกดทำไมวะ ปิ้ว ได้มาปุ๊บ สวมหัวปั๊บ หยุด หยุด ชน แล้วก็ชนอ่ะ โอ้ ตู้ ไม่มีใครเล่นใช่ไหม ตู้ ตู้ โอ้ย โอ้ย หยุด ถ้าไม่อยากตาย เฮ้ย ทำเสียกระสุนนะ จะไปไหน สโลโมชั่นเลย ไปดีกว่า สโลโมชั่น เอาละครับทุกคน คลิปนี้เป็นไงบ้าง ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอไปก่อนนะครับ แล้วข้างหลังมันเป็นอะไรอะ ยิงเลยนะ บาย แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ